สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่เดิมเลยเมกาพลาซ่าร้านเดิมเลย ตอนนี้อยู่กับกีครับ <laughs> เรากำลังนั่งคุยกันเพจทอยทอยทำกล่องสุ่มอะไร figure หรือว่ากันดั้ม
เป็น thank you box ครับ กล่องสุ่มกันดั้ม แล้วก็มี figure บ้าง มีงานอย่างอื่นบ้าง แบบว่าใส่ให้แบบ เอาให้หมดอ่ะ
ขายยังเริ่มขายยัง
<laughs> ขายไปแล้วด้วยครับ ขายไปแล้วในไลฟ์
ขายดีไหม
ก็เกลี้ยงครับ หมดเกลี้ยงเลย
เฮ้ย คือต้องไปซื้อที่เพจหรือซื้อหน้าไลฟ์อ่ะ
<laughs> ซื้อในไลฟ์อย่างเดียวครับ หน้าไลฟ์อย่างเดียว
ไลฟ์วันไหนมั่ง
ทุกวันอังคารและวันพฤหัสครับ
เพจทอยทอยนะเว้ยคือแบบ กูบรรลัยมาเยอะแล้วในเพจเนี้ยนะฮะแต่คือว่ามีของราคาถูกช่วงนี้มีมือสองด้วยปะ
ช่วงนี้มือสองมีครับมีบ้างปะปายล่าสุดก็งานของพี่อิด
อ๋อ
ใช่ครับก็ช่วยเหลือครอบครัวพี่อิดมาเป็น
อ๋อ อ๋อ
มือสองมาแล้วก็มาประมูล มา CF กันใน ไลฟ์
หมดเกลี้ยง
เกลี้ยงเลย
เออแล้วราคาไม่แพงนะ
<laughs> ไม่แพงครับ
มันมีทั้งประกอบแล้วด้วยเนาะ
ใช่ครับประกอบแล้วแล้วก็มีไม่ประกอบก็มีนิดหน่อยประปายใช่ครับ
วันนี้มาทำอะไรอะ
วันนี้มาเดินเล่นนะครับ
เดินเล่นฮะ
ใช่ครับ
เติมของให้ลูกค้าด้วยฮะ
เติมเติมด้วย
<laughs> เติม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  ก็จริงๆแล้วช่วงนี้กล่องสุ่มแม่งโคตรแบบเขาเรียกว่าอะไรนะกระแสมาดีนะไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ก็เลยทำไปกระแสตอบรับใช้ได้อะ
<laughs> ใช้ได้ครับใช้ได้ครับ
ตอนนี้มีราคาที่ขายดีที่สุดตัวไหนอะ
ตอนนี้ที่ขายดีอะครับมัน ตอนนี้ก็จะมีเวอร์ชิลเวอร์ชิลนี่ออกเรื่อยๆเลยจนไม่มีแล้ว
มันสุ่มยังไงอะ
อะไรนะครับ
กล่องสุ่มมันสุ่มยังไงเออ
อ๋อกล่องสุ่มใช่ไหมครับ กล่องสุ่ม คือผมก็จะแบบว่าจัดไว้เป็นเซตเซตว่าแบบเซตนี้มีอันนี้เซตนี้ได้อันนี้อะไรเงี้ยครับแล้วก็แบบ
เหมือนกันไหม
มีเหมือนกันบางกล่องครับกล่องสองกล่องอะไรอย่างงี้เพราะว่าผมจัดไม่เยอะ
อ่า อ่า แต่บอกได้เลยว่าคุ้มแน่
คุ้มครับคุ้มคุ้ม
เออถ้าเกิดสมมติว่าเราไปซื้อราคาธรรมดามันก็จะแบบ เหมือนไม่ได้ลุ้น
อ่าโอ้ราคาที่ผมจัดนี่เกินด้วยนะเฮีย
แต่คือว่า อ๋อแปลคือแน่นอนกล่องสุ่มราคามันต้องสูงนะ
อ่าใช่ครับคือสมมุติผมตั้งไว้2,000ก็อาจจะเกินไป2,500ตั้งไว้2,500ก็โอ้3,000 3,000กว่าก็มี
คือเอาง่ายๆคือถ้าเกิดไปซื้อราคาปลีกอะไม่ได้ราคานี้แน่ๆ
อ่าใช่
ถูกไหมฮะแต่แค่คุณไม่รู้ว่าคุณจะได้อะไร
อ่า
แล้วเราต้องมาลุ้นกันนะแต่คือว่ามีบอกไหมก่อนหน้านี้จะเป็นกล่องอะไรยังไงเงี้ย
มีบอกครับบอกกันว่ากล่องพิเศษเราใส่ PG เข้าไปด้วย
อ๋อ
อ่าแต่จะเป็นแท้เทียมก็เดี๋ยวมาว่ากัน
ก็คือว่าเอาเป็นว่าใครชอบก็ไปลองดูได้ความสนุก
ใช่
วันนี้ก็เลยนั่งกินนี่ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านประจำเมืองกีเหมือนกันนะ
ใช่ครับ <laughs> อร่อยครับ
เออเฮ้ยอร่อยนะ เออเดี๋ยวขออนุญาตกินก๋วยเตี๋ยวกันเดี๋ยวเดินเล่นกันแล้วค่อยว่ากันนะคลิปนี้นะเดี๋ยวจะไปหาไอ้นี่ด้วย ไอ้ซองที่มันใส่ไอโอเดงย่าการ์ดพลังอ่ะมันมีขายปะเห็นมีฝั่งนู้นนี่ใช่ไหมเคยเห็น
เอ่อ ยังพวกโอเดนย่าผมไม่ค่อยเจอเลย
ไม่ไอที่ใส่การ์ดมันอะที่เก็บ
ที่ใส่การ์ดมันจะเป็นที่ใส่การ์ดแบบพวกการ์ดแบบปกติทั่วไปพวกร้านขายการ์ดจะมี
พวกโปเกมอนพวกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่คือถ้าเกิดเป็นของอนุญาตเห็นมันมีมันขายอยู่แต่คือว่าเราก็อยากจะไม่อยากรออยากเดี๋ยวลองไปดูพวกไอ้ตึกอเววันดูดีกว่า
ได้ครับ
นะมันมีร้านขายการ์ดอยู่ใช่ป่ะ
ใช่ครับตึกนี้ก็มีครับ
โอเค เอามีเหรอเดี๋ยวเดินไปดูตึกนี้ก่อนก็ได้ครับผมขออนุญาตกินก๋วยเตี๋ยวก่อนนะจ๊ะ
มี ได้ครับ
กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จเรียบร้อยแฮนะมีเพื่อนๆกี่มาด้วยนะฮะเดี๋ยวไปดูว่าเขาไปเดินเล่นอะไรกันนะ ก็อาศัยติดตามเขาไปด้วยแล้วกันนะฮะเข้ามาที่เมกาพลาซ่าอีกแล้วครับท่านนะฮะเดี๋ยวไปดูนะฮะ เออว่ะมีอะไรวะมีอะไรวะอ้าวไปไหนกัน ปกติมาเมกาพลาซ่าเดินไปร้านไหนบ้าง
ผมอะครับก็จะมาร้านกันดั้มดีทอยครับแล้วก็ขึ้นไปชั้น3ดูพวก SSF Rider
อ๋อร้านที่เคยไปนั่นใช่ปะ
ใช่ครับ
อ๋อเออเว้ย วันนี้คนน้อยนะเนี่ย
ดีครับ
ดีแล้วใช่ไหม
เดินกันอย่างสะดวก
เออเราไปร้านไหนต่อร้านไหนก่อน
กันดั้มก่อนก็ได้ครับเนี่ย
ดีทอยนะ
ผมว่าอาทิตย์นี้มีของเข้าใหม่
เออ มีอะไรเข้าใหม่มีอะไรเข้าใหม่อ้ามาถึงร้านดีทอยแล้วนี่ไง จริงๆแล้วตู้นี้มันเป็นตู้ที่แบบเรียกคนเลยนะเนี่ยตู้เนี้ย
ตู้เรียกแขก
เออตู้เรียกแขก เนี่ยโดนกันทั้งนั้นอะ
งานในนี้น่าสนใจมากครับพวกงาน Metal Build จีน
อันไหน มันดีเหมือนกันนะ
ดีครับ
นี่ใช่ไหมไอ้พวกนี้ใช่ไหม
ใช่ สวย
อันนี้เขามาทำสีใหม่เปล่า
ไม่ครับสีมันเป็นอย่างนี้อยู่เลย
จริงเหรอ
ใช่ครับกูก็ไม่รู้มันจะทำอะไร
เฮ้ยจริงเหรอค่ายไหนอะ
ค่าย
เฮ้ยสวยนะเนี่ย
จำชื่อค่ายไม่ได้
โอ้มาเป็นแบบนี้เลยเหรอ
ใช่ครับใช่
โอ้รายละเอียดดีนะเนี่ย
นี่ไงครับ Berserker ชื่อเรื่องมันนำมา collab กับกันดั้ม
เอ้ยอันนี้ออกมานานยังเนี่ย
สองตัวนี้ออกมานานแล้วครับ
เออไม่มีหน้าไม่เคยเห็นเลยเฮ้ยงานดีนะ
โอเค
เออว่ะ
แล้วก็มีตัวนี้ที่เฮียเพิ่งรีวิว
เอ้ ทาเคดะทาเคดะ ราคาไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้สวยมากเลย
เฮ้ยคุ้ม เจ็บมือ
1 ต่ออะไรนะ1:72
อะไรประมาณนั้น อย่างเฟี้ยวเลย เนี่ยตู้นี้เป็นตู้ที่โดนกันหมดอะ เห็นแบบโอ้โหเฮ้ยสวยว่ะสวยว่ะไปเอาประกอบเองโอ้โหเฮ้ยทำไมมันไม่สวยขนาดนี้วะ เขาทำสี <laughs> บางตัว เออเท่เท่เท่ เนี่ย เท่มาก ไปไหนกันต่อ ไปดูข้างในดีกว่า นี่ของใหม่อาทิตย์นี้ใช่ไหม
ด้านนี้เลย
นี่คาเมนไรเดอร์ อันนี้ Battle Rogue เพิ่งออกมาได้สักพักหนึ่ง
สองตัวแรกนี่คือเฟี้ยวมากแต่ผมมาติดใจตัวนี้เนี่ย มันเป็นการโมที่สวยมาก
Perfect Strike Freedom คือ แม่งผสมกันมั่วเลยนะ
ใช่ Destiny Freedom มาหมด สวย
ราคาเอาเรื่องเหมือนกันนะ
ใช่ครับ แต่ว่าหน้า มีเก็บเป็นของตัวเองมาก
เรียบร้อยครับ
<laughs>
เรียบร้อย ไปล้างข้างบนนี้ไหม
ได้ได้ครับ
ไป นี่ไอ้นี่ขายดีไหมเวอร์ชิวอะ
โอชิวโอเคเลยครับ
เหรอ
ใช่ครับ
มัน
มันเป็นตัวจบของซีซั่นแรกอยู่แล้ว
แต่คือผมรีวิวไปแล้วมันคุ้มมันได้สองร่างไงแต่ราคาบางร้านก็ขาย
ใช่
3,000 เลยนะ
ใช่ครับ
ทอยขายเท่าไหร่
28ครับ
2,800 ใช่ไหม
2,800 ใช่ครับ
โอ้เลยบางทีนะไอ้12 12นี่ไอ้ร้านที่
จัดโปรใช่ไหม
จัดโปรอ่ะ 2,200 คุ้มที่หมายเลย
อ่า
MG ตัวเบลเลอร์แล้วก็มีสองเหมือนมีสองร่างอะนะ
ใช่ครับใช่
สองตัว เท่ดีนะฮะ ตอนนี้เราขึ้นมาชั้น3แล้ว
มันเป็นเสียง
ไปทางไหนกันต่อดี
เดี๋ยวเราไปดูร้านไรเดอร์ข้างหน้า
ร้านไรเดอร์ดีกว่า นี่บรรยากาศวันนี้ไม่มีอะไรนะครับผมคนไม่เยอะนะไปทางนี้ใช่ไหมร้านไรเดอร์มันอยู่ริมๆนี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
เลี้ยวซ้ายไป
เลี้ยวซ้าย เจอแล้ว ร้านก๊อตทอยใช่ไหมฮะ
อันนี้ร้านก็ทอยแล้วอันนี้ร้าน
อันนี้ร้านเคยมาแล้ว
จะมีพวกไรเดอร์พวกเมทัลบิวอะไรเงี้ย งานโชโกคิน
อันนี้ร้านญี่ปุ่นใช่ไหมเท่
ใช่ครับ
นี่เคยมาไอ้กี่จะมาร้านนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เท่ดีร้านเนี้ยเท่ดี นี่เคยมาถ่ายแล้วเมทัลบิวเพียบเลยร้านเนี้ย นี่ร้านนี้ เพียบเลยนะฮะเคยมารีวิวแล้ว แล้วก็มี เนี่ย ใครที่สนใจแบบิกนะเนี่ย ราคาโคตรดีเนี่ย หน้ากากเสือ 5,500 เองนะ นี่ อันนี้ของแท้ทั้งหมดนะครับร้านนี้นี่ เยอะแยะเยอะแยะกี่มาดูอะไรครับวันนี้
มาเล็งครับมาเล็ง งานจับฉลากนี่ ชุดนี้
มันจับฉลากที่ญี่ปุ่นใช่ป่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็แบบแยกขายเนี่ยไป 80 บาทตัวหุ่น
ราคาดีมากเลยราคา
1,400 แต่งานดีนะอันนี้เป็นอะไร
ดีครับเป็น SSF ครับ
SHF ใช่ไหม
ใช่จุดขยับ
เอ้ยเนี่ย ดีนะ
ดีดีครับ
เนี่ย
ตัวนี้สวยมาก
นี่อันนี้ก็ดี
ผม มีสองตัวนี้ละเหลือสองตัวนี้สามตัวนี้
คนเล่นเยอะไหม
เยอะครับเยอะ
อันนี้ก็เป็นอีกประเภทหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้จะเป็นกล่องมันจะมีกล่องสองแบบครับ
คือเป็น SSF เหมือนกัน
ใช่อันกล่องนี้เขาจะเรียกเวอร์1.0ส่วนอันนี้เป็นเวอร์2.0เรียกว่า ชินโกโซเซโฮ
อ๋อแต่มันเหมือนกัน
เหมือนกันครับแต่ว่า จุดขยับหรือว่ารูปทรงเนี่ยอันเนี้ยจะเหมือนสูตร actor จะเหมือนคนแสดงมากกว่า
อ๋อแล้วคนนิยมเวอร์หนึ่งหรือเวอร์สอง
อ่า ตอนนี้อันนี้เป็นที่นิยมกว่าครับเพราะว่ามันสวยและสมจริงกว่า
อ่า
บวกกับรูปแบบของกล่องเนี่ย
อ่า
เขาเรียกกันเลยว่าเนี่ย SSF กล่อง iPhone
อ๋อกล่องทึบกล่องทึบนะกล่องทึบแล้วก็มีอันนี้คืองานจับฉลากเหมือนกันแต่คือว่าเป็นกล่องอีกแบบหนึ่งใช่ไหม
อ่า อ่าใช่ครับ
อ๋อ เจ๋งเว้ยเจ๋งเว้ยเจ๋งเว้ย ก็อยู่ในโลกของคนที่เล่นไรเดอร์ดีกว่านะ
อ่าใช่ครับ
Okay.
มันมีเยอะมากเลยนะดูดิ เพียบ
มีเสน่ห์ครับพวกนี้ของดี
เพียบ เพียบนะ เยอะมากนะกำลังเล็งแบบิกอยู่เนี่ย นี่ แล้วก็เป็นไอรอนแมนก็มีนะ
<laughs> อ่าใช่ครับ
เป็นพวกเขาเรียกว่าไอ้นี่ดีกว่าพวก adventure
อ่าใช่ครับ
นี่ นี่ ราคามันก็แบบบางกล่องมันก็เอาเรื่องเหมือนกันนะ
ใช่
แต่คืออันนี้มันเป็น die-cast ปะหรือว่าเป็นพลาสติกหมดเลย
มันจะมีส่วนบางตัวครับจะเป็นเท้าที่แบบว่ามีส่วนเหล็กนิดหน่อยเพราะมันจะมีน้ำหนัก
อ๋อให้มันยืนได้
มากกว่าส่วนตัว ใช่
นี่เยอะแยะครับเนี่ย
แต่ พวกกล่องอย่างเงี้ยจะเป็นก่อเหล็ก
อ๋อ
อันนี้งานเก่าก่อนที่จะมาเป็น SSF
อ๋อมันก็แล้วแต่คนชอบเก็บของเก่าของอะไรเงี้ยนะ
ใช่
นี่
สมัยก่อนแพงมากเลยนะ
เหรอ
งานก่อเหล็กอะ
พอมันทำใหม่เป็นอีกแบบหนึ่งมันก็ราคาก็ถูกลงนะ
ใช่
อ๋อโอเค ใจแอนโน ร้านนี้เมทัลบิวเยอะนะเว้ย
นี่เฮียต้องโดนแล้วล่ะ
เอออันนี้มันคืออะไร
เฮียต้องโดนแล้วล่ะมันเป็นพาโมครับ ของค่ายอาโอชิมะเป็นงานประกอบครับ
มันเป็นประกอบเหรอ
สีข้างในทำดีมาก
มันเป็นอีวาเกเลียนเหรอ
ดูไหมดูของไหม
ก็อตซิล่าไปอีวาเกเลียนเหรอ
อันนี้ป้ายยาสดๆเลย
เฮ้ยจริงเหรอ
เดี๋ยวผมเปิดให้ดู ยืมกุญแจตู้นี้หน่อย
เฮ้ย โดนป้ายยาแล้วว่ะ มันคืออะไรมันคืออะไร นี่เกียว เปิดให้ดูเลยสุดยอด นะฮะ นี่จริงๆแล้วดราก้อนบอลพวกนี้งานดีสุดไหมเนี่ย
ใช่ครับ
ดีกับฟิกเกอร์ไลท์ป่ะ
ดีกว่าครับมันเป็น
เอ้ยไม่ใช่ไอ้มันดีกว่าไอ้นี่โทษทีไอ้แบรนด์เพโต้ป่ะแต่อันนี้มันเป็นทามาชิไง
ใช่ครับอันนี้มันจะเป็นงานจุดขยับคนละงานกับบันเพโต้บันเพโต้มันจะเป็นงาน figure
อ๋อ status มันเป็นอยู่เฉยๆโอ้เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
Okay.
นี่ดีกว่า
แต่จริงๆแล้วรายละเอียดมันก็ดี
อันนี้มัน
เฮ้ย
คอร์สรวมกับอีวาครับ
เฮ้ย
เป็นงานพาโม
เฮ้ย
อ่า
เฮ้ย
เรามาเปิดตรงนี้
เฮ้ย ไม่เคยเห็น
อ่า ปึ๊บ
โอ้ย หัวใหญ่ปะวะ
ทำสีมาในตัวด้วยนะครับ เราสามารถ
อ๋อนี่ไงนี่ไงมันมีสีแลบสีอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
เออว่ะ
น่าโดนครับเนี่ย
ราคาก็ดูได้ก็ได้นะ
คือต้องบอกก่อนว่างานมันไม่เหมือนงานบันไดมันเป็นงานอาโอชิมะ
อืม อืม
สั่งจะยากกว่า
และรายละเอียดมันดีไหมก็ดูเนี่ยดูแล้วล่องเรื่องมันก็ใช้ได้นะ
รายละเอียดดีเลยครับ
เออว่ะตัวใหญ่ปะวะ
แล้วอันนี้มันเป็นการ collab ระหว่าง ก็ซิล่ากับอีวาเกเลียนใช่
อีวาเกเลียนเฮ้ย ตัวมันขนาดไหนวะ
ตัวถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะพอๆสูงพอๆกับ1 ต่อ 100อาจจะสูงกว่าด้วย
เออ
ใช่
แต่ดูแล้วมันทำสีมาเลยนะเนี่ยคลิปสีเห็นไหม
ใช่ครับ
สีเขียวสีอะไรเงี้ย
อันนี้เรียกทำสีแต่ว่าจะอีกแบบหนึ่งของบันไดมันจะเป็นแบบว่า
ฉีดสี
ฉีดสีเข้าที่เนื้อพลาสติกเลย
นี่หน้าตามันเป็นอย่างนี้เว้ย
อืม
ต้องโดนซะแล้ว
นี่ข้างกล่อง
เออว่ะสวยว่ะ
box art จะไม่ค่อยสวยเท่าบันได
แต่ขยับได้นะ
ขยับได้ครับ
เออว่ะ
ขยับได้
ดูดีดูดีดูดี
อืม
โอ้เจ๋งว่ะอีวาเอ้ยกอซิล่าเจ๋งว่ะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวต้องโดนเดี๋ยวไปหาข้อมูลนะมาเอาที่นี่ดีกว่านี่อันนี้กล่องนี้ก็เท่ดีนะเนี่ย เฮ้ยกล่องนี้ที่พี่ซื้อกี่ไปปะวะ
ใช่ใช่ครับ
ใช่ปะ
เออไม่ได้เอามาด้วย
ไม่เป็นไรไม่ได้รีบ ไปไหนต่อครับผม
เดี๋ยว ดูฮอตทอยไหมครับฮอตทอย
ฮอตทอย ฮอตทอย ฮอตทอยนี่ไงร้านนี้ที่ เคยมาดู
อ่า
ตอนแรก
ที่ไปหลายตัวเนี่ยปกติแน่นตู้
สวยงามตอนแรกชอบแพทริออต
ตอนนี้กำลัง ตอนนี้กำลังมาแรงเลยสไปเดอร์แมน
อันนี้มันเป็นผ้าใช่ไหม
ใช่ครับเป็นชุดหนัง
ชุดหนังใช่ไหม
อันนี้น่าจะเป็นหนังเทียมบวก PVC
โอ้โหโคตรเท่เลยอ่ะ อันนี้อยู่ในภาค Endgame ป่าวะ
ตัวนี้นะครับ Iron Spider ตัวนี้จะโผล่ในเกม
ใช่ไหม ก็ในเกมเหรอ
ใช่ตัวในเกมครับ
อ๋อชุดไอ้ข้างหลังมันเหมือนกันแต่คือชุดมันไม่เหมือนกันนี่หว่า
ใช่ในเกม Spider-Man Play 4
นี่อันนี้ จัดมาแล้วครับโคตรหล่อราคาตกชิบหายเลย
โคตรสวย <laughs>
นะอันนี้ก็สวยดิสโก้ชอบนะแต่สีซีดง่าย โอ้โหวันนี้
พวก die-cast มันจะเล่นสนุกกว่าจับขยับอะไรเงี้ยมันกว่า
สะใจมือเต็มไม้เต็มมือนะ
อ่า
อันนี้ก็มาดูไปไหนกันต่อ
มาครับเดินต่อ
มันมีร้าน ฮอตทอยตรงนี้อีกร้านหนึ่งใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
วันนี้ก็ มาเดินเล่นสบายๆ
ตอนนี้มันจะมีของนิยมหลายอย่าง มีพวก กล่องสุ่มเนี้ยก็กำลังมาแรงกล่องสุ่มเป็น figure ตัวเล็กๆน่ารักน่ารัก
เออ
อย่างเงี้ยมาแรง
เออ นี่ไงนี่ไง เจออีกร้านหนึ่ง
ข้างในเขาปิด
นี่ไงนี่ไง ไอตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้ Iron Spider อันนี้อยู่ในภาค Infinity War
Infinity War
แต่สามารถเล่นควบกับภาค
นี่
Endgame ได้
อันนี้อยู่ในภาคชมพูทวีปนะ
<laughs>
<laughs> เออเนี่ยนี่มีตัวนี้ตัวนี้ชอบตัวแรกที่ซื้อเลย นี่มันดูเท่ดิผมชอบไปที่มันเป็นสี
อ่า
แดงๆอะไรเงี้ยเฉยๆแต่อันนี้ก็สวย แต่ไม่ใช่ไดแคสนะ
ชอบ ชอบตัวนี้ Red Hot
เฮ้ยสีมันผสมกันนะเหมือนเอาขามาเปลี่ยนใช่ไหม
อ่าฮะ
เฮ้ยมีกล่องอย่างนี้กล่องอย่างนี้แพงปะวะกี่
มันจะมีสองแบบครับเนี่ยมีแบบเป็นโฟม
อ๋อ
แบบเป็นโฟมจะถูกกับแบบเป็นพลาสติกแบบเป็นพลาสติกจะแพง
อ๋อ นี่ไอตัวนี้ก็เท่นะ วันนี้ก็มา
ตัว นี้ยังแพงเลยโฟคอน ออกอยู่เวอร์เดียวแล้วก็เงียบหายไปเลย
ผมซื้อตัวนี้มา ตอนแรกชอบนะแต่พอได้ของมาพอลองจับแล้วอะ กล่องแก่งที่เป๋งเลย
มันเป็น
เป็นพลาสติกเลยอะ
มันเป็นพลาสติกใช่ครับเป็นพลาสติก แต่
คือแบบทำอะไรได้ไม่น่า
คนละ feel กับกันดั้มเลยนะ
เออ
อ่า
แต่ฮอตทอยทุกตัวทำสีสวยหมดทุกตัว
นี่ Patriot อีกตัวหนึ่งจะแนะนำก็คือตัวนี้
อืม
คือทุกตัวสีมันจะเป็น base สี base สี
อืม
base สี base
อันนี้เป็นลาย
สี base ตอนนี้จะเป็นลายสวยมาก
อืม
สวยมากๆตัวนี้สวยมาก
อืม อืม โอเค นี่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 ก็สวยเนี่ยเปเปอร์ฮะ
ๆใช่ครับ
โอ้ วันนี้มาเดินเล่น เยอะเหมือนกัน
อ่า ราคากำลังดีด้วยตัวนี้ถ้าคนเล่นอ่ะดีแต่ถ้าเป็นพ่อค้าเนี่ยร้อง
ใช่ไหม ราคาตกใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับ
กี่ไปไหนต่อวันนี้
ก็ยังอยู่แต่ยังอยู่ในนี้เนี่ยแหละครับ
มาอยู่ในนี้ใช่ไหมก็มาเดินเล่นเอาเป็นว่าวันนี้ผมขอตัวดีกว่า
ใช่ครับ
นะ
ใช่ครับ
ไปดีกว่า bye bye ขอบคุณกี่มากมาเดินเล่นมาเจอกันตอนแรกเดินไม่เดินนัดหมายผมอยู่กี่โทรมาพอดี
อ่าใช่จะโทรปรึกษาเรื่องกล้อง
<laughs> โอเควันนี้ไปก่อนครับผมเฮ้ยแล้วก็เข้าไปดูกล่องสุ่มเพจถอยๆฮะมีทุกวันไหน
<laughs> ใช่ครับ อังคารและวันพฤหัสครับ
กี่ทุ่ม
2 ทุ่มครับ
2 ทุ่มเจอกันนะครับผมถอยๆใครอยากได้ของถูกก็ไปดูนะจ๊ะบ๊ายบายวันนี้ไปแล้วจ้ะ
ได้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ